วันนี้นะคะใบไผ่จะมาบอกอาหารที่ควรทานและไม่ควรทานสำหรับผู้ป่วยที่เป็นรูมาตอยด์นะคะ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าโรครูมาตอยด์เกิดจากอะไรคะ เกิดจากภูมิคุ้มกันของเราบกพร่องถูกต้องไหมคะ และก็ไปกัดกินตามข้อของเราเริ่มจากข้อเล็กก่อน แล้วก็จะไปข้อใหญ่ ดูแลไม่ตรงจุดนะคะ ต่อไปก็เสี่ยงต่อนิ้วของเรานะคะ ผิดรูปได้แล้วก็ถึงขั้นพิการนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราต้องเข้าใจอาหารที่เราควรทานก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้รูมาตอยด์ของเราลุกลาม อาหารกลุ่มแรกเลยที่เราควรทานนะคะ น่าจะเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะคะ เน้นข้าวนะคะที่มีการขัดสีหรือขัดสีน้อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มข้าวกล้องหรือขนมปังโฮลวีตนะคะ รู้ไหมคะเพราะอะไร เพราะว่าข้าวที่มีการขัดสีแล้วนะคะ อาจจะมีสารพิษบางอย่างนะคะ ที่ไปกระตุ้นให้ข้อของเรามีการอักเสบได้ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นผักและผลไม้ แนะนำนะคะให้เป็นผักที่มีการต้มสุกแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าถ้าเรากินผักสดๆเข้าไปค่ะ อาจจะมีเชื้อโรคปะปนอยู่นะคะทำให้รูมาตอยด์ของเรามีอาการกำเริบได้นะ ส่วนผลไม้นะคะ จะเน้นกลุ่มวิตามินซีสูงนะคะ เพราะว่าอะไรจะช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราด้วย ก็จะเป็นแอปเปิลฝรั่งนะคะ กลุ่มอาหารที่ควรทานมากๆเลยนะคะ นั่นก็จะเป็นอาหารที่มีโอเมก้า 3 สูงนะ อย่างเช่นปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล ปลาซาดีนนะคะ ในโอเมก้า 3 นี้นะคะ จะช่วยลดการอักเสบของข้อต่อของรูมาตอยด์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ต่อไปนะคะใบไผ่จะพูดถึงอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ มีดังนี้ค่ะจะเป็นอาหารประเภทนมนะคะ นมก็จะเป็นรวมถึงนมวัวนมแพะ โปรตีนจากนมนะคะ จะเป็นโปรตีนขนาดใหญ่นะคะ ที่จะไปกระตุ้นการอักเสบของข้อเกี่ยวกับรูมาตอยด์ของเราได้ให้มีการอาการกำเริบได้นะคะ ส่วนอาหารต่อไปเลยนะคะ จะเป็นกลุ่มพวกฟาสต์ฟู้ดนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างอาหารที่มีไขมันสูง แป้งน้ำตาลนะคะ ก็พวกสปาเกตตี้พิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์อาหารกลุ่มนี้นะคะ ควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ เพราะอาหารกลุ่มนี้ค่ะจะไปกระตุ้นอนุมูลอิสระให้เกิดขึ้น และจะไปทำลายข้อต่างๆนะคะสำหรับผู้ป่วยรูมาตอยด์ต้องหลีกเลี่ยงการทานอาหารกลุ่มนี้ได้เลยนะคะ อาหารที่มีไขมันสูงนะคะ อย่างเช่น เนื้อสัตว์ติดมัน หนังไก่ เครื่องในสัตว์ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ข้อของเรานะคะ มีการอักเสบ และสิ่งที่สำคัญข้อสุดท้ายเลยค่ะ คือสุราหรือแอลกอฮอล์นะคะ เราต้องหลีกเลี่ยงเลยนะคะ ยิ่งคนไหนกินยากดภูมินะคะ ถ้าเรามีการดื่มแอลกอฮอล์ร่วมด้วยนะคะ จะทำให้นะคะภูมิของเราลดลงอีกนะคะ ฉะนั้นนะคะเราควรหลีกเลี่ยง ใบไผ่แนะนำแบบนี้นะคะว่าอาหารที่เราควรกินแต่ละมื้อค่ะ เราลองจดไว้อะไรที่เรากินแล้วนะคะ ไปกระตุ้นรูมาตอยด์ให้เรามีอาการปวด อาหารกลุ่มนั้นก็ควรหลีกเลี่ยงเลย อาหารกลุ่มไหนที่เรากินแล้วเราไม่มีอาการปวดนะคะ เราก็จดไว้ว่าอ๋อแสดงว่าอาหารกลุ่มนี้เราสามารถทานได้นะคะ วันนี้นะคะใบไผ่ก็ยินดีดูแลทุกท่านนะคะสำหรับผู้ป่วยรูมาตอยด์นะคะ ต้องฟื้นฟูให้ตรงจุดนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ